กันเรื่องไฮโซแล้วก็ไปต่อกันที่ไฮโซอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ
สวยหวานอะ ไม่ใช่คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันค่ะดิฉันพยายามทำตัวไฮโซอยู่นะคะเพเยอคอไว้อ่ะ
เออ <laughs> ไม่ต้อง
เขาบอกว่ามีภาพปาปารัสซี่ไปจับแชะได้ว่าคู่หมวยไฮโซนะคะคู่อาหมวยอาตีไฮโซเขาไปเดินช้อปปิ้งอะไรรู้ไหมแหวนเพชร
ใครอ่ะ ผู้ตาย
เออน่าจะเป็นการประกาศงานวิวาห์เร็วๆนี้และคู่นั้นจะตกเป็นคู่ไหนติดตามจาก
ใครอ่ะไม่เห็นรูปเลย
<laughs> นี่แหละโอ้ยรูปก็รีบมาเชียร์คริสหอวังนะ
<laughs> คิดอะไรนะ
คริสหอวัง
อ๋อมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้
มานะพี่ทั้งน้องเขาบอกว่านี่ไม่รู้ว่าเป็นเทรนด์ฮิตใหม่ของเหล่าคนบันเทิงหรือเปล่า
ค่ะ
กับการซุ่มทำอะไรสักอย่างตอนนี้นะคืออะไรซุ่มปลูกต้นรัก
อืม
ล่าสุดเนี่ยหวยไปออกที่สาวหมวยสุดแซ่บ
ค่ะ
แซ่บจริงไรจริงคนนี้นะคะคริสหอวัง
อืม
ที่มีปาปารัสซี่เนี่ยแชะภาพขณะที่ควงหวานใจไฮโซเซนนะคะไปร้านขายเครื่องเพชรอืมก็ทำเอาหลายคนคาดเดาพุ่งตรงไปเลยว่าต้องเป็นแหวนมั่นของทั้งคู่แน่ๆเลยค่ะแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองเลยคิดทำเสียงสูงงี้ไม่จริงไม่จริงนี้
อื ม อืม ไม่จริง
นี่คริสคุยกับปันปันมาก่อน <laughs> ไม่ใช่ เออบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึง plan วิวาห์แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่เอ่ยปากแบบเริ่มก่อนไงตัวเองเป็นผู้หญิงไม่อยากพูดเพราะกลัวจะเป็นการกดดันฝ่ายชายนะคะก็อยากให้รอถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนดีกว่าแล้วก็จะเริ่มเดินหน้าสร้างครอบครัวแต่ว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ยคริสเองบอกว่ายอมรับนะว่าแอบกลัวกับการแต่งงานเพราะว่าจากประสบการณ์ของคนรอบข้างของเพื่อนๆเธออะไรเธอว่ากันไปนะคะก็
อืม อืมในแก๊งเหรอ
เออมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องสวม Converse แยกทางกันก็มีค่ะคริสกลัวใจอ่ะ
อืม
คริสไม่ได้ไปนะคะ ยังยังไม่ได้ดูมีแต่ว่าคริสไปคนเดียว อาจจะไปซื้อแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปไม่มีไปด้วยกันค่ะ คือไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวกลายเป็นบังคับ หรือว่ากลายเป็นไปไปบีบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคริสก็เลยคิดว่าไม่พูดดีกว่าถ้าถึงเวลาก็มันมาเองคุยเรื่องอนาคตแบบเป็นปีๆไปนะคะ คุยว่าแบบเดี๋ยวปีนี้ไปเที่ยวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยว่าแบบ คือไม่ได้คุยจริงจังเหมือน เหมือนคนที่จะแต่งงานกันนะการแต่งงานมันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยแบบเข้าเส้นชัยแล้วจบใช่ไหมคือการแต่งงานคือคุณว่ามันเป็นการเริ่มต้นอะถึงเราจะรู้จักใครคนนึงมาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานไปเป็นไม่เหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคริสก็มีหลายคน เกี่ยวกับเรื่องอายุเหรอคะจริงๆก็ก็เป็นห่วงค่ะ คือเป็นห่วง ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงว่าเออสภาพเราจะแบบว่าไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ คือไม่ไม่ได้ห่วงว่าแบบเดี๋ยวจะขายไม่ออก แต่เป็นห่วงว่าถ้าวันหนึ่งจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะยากค่ะ
อืมก็เป็นผู้หญิงอะเนาะต้องคิดเยอะนิดนึงแต่จะบอกว่าจะบอกว่าเขาไปช้อปปิ้งพงเครื่องพงเครื่องเพชรเนี่ยฉันว่าเป็นเรื่องธรรมดาของแบบเออไฮโซ
ไปซื้อเก็บเข้าเซฟอย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจจะไม่ได้ไปซื้อแหวนก็ได้ซื้อข้อมือซื้อสร้อยอะไรว่ากันไป
อาจจะเป็น ต่างหูคู่ที่เธอใส่อยู่
เออ
ตะกี้ก็เป็นได้
ค่ะ